สบายดีพี่น้องเมิดสุหมู่สุคน หรือฝั่งลาว หรือฝั่งไทย หรือต่างประเทศ สบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันพี่น้อง กินข้าวกับจามพี่น้อง มื้อนี้นะ ຊື່แบบจามมันหยังก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย ซื้อตะกี้นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง บ่มีหยังพี่น้อง อยู่ประตูบ่มีแบบบ่มีฮ้านหยัง ประตูกับลาวก็เฮ็ดเวียก อยู่กับน้ำใຈก็บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้อง ไปเฮียน ไปเมียเฮียนก็ไปเฮ็ดเวียก ก็แบบบ่มีนั่นก็ซื้อจามกินนี่พี่น้อง มาพี่น้อง จามพี่น้อง นี่ก็แจ่วเพิ่นเติมให้พี่น้อง นี่สลัดนำพี่น้อง นี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง มากินกันพี่น้อง มา มาเด้อพี่น้อง แซ่บนำกันพี่น้อง แจ่วขิงเนาะ แซ่บๆ พี่น้อง ผักหลักเขาเติมมาพี่น้อง ตอนนี้หิวข้าวมากๆ เลยพี่น้องเนาะ น้องสมใจอะ
มา มา
พี่น้อง สั่นดู มันเป็นกระจายพี่น้อง ไปหน้าพี่น้อง เราผ่านไปดู คือไปข้างล่างนี่ก็ได้ โอ้ย ผ่านมือกล้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอาไป
กินข้าวเจ้า มากินข้าวเหนียวมื้อ
ของใผของมันพี่น้อง
เย็น
แม่จำให้เงินมาพี่น้อง น้ำใจ 30 พัน ให้ซื้อกินนี่แหละ เฮ็ดเวียกเด้อพี่น้อง เราขายมันเด้ เอาก็ให้พี่น้อง
ให้
แซ่บพี่น้อง
มาพี่น้องมากินนำกัน นี่ ผัก
แซ่บพี่น้อง
จับมาหนึ่ง ผัก
สาอะไรจะกินระดับ
แจ่ว แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บก็กินชาเลย ก็กินเรื่องเดียวแหละ ปุ้ง
เจ้าก็กินเรื่องเดียวแหละ
เมื่อไหร่มันหนึ่งอะ น่ะ
ข้อยกินประหยัด
ประหยัดเนาะ
มีลูกชิ้นนำพี่น้อง คำนึง แซ่บๆ แล้วก็ มาต่อด้วยข้าวกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อย หอมหอมหอม มาต่อด้วยผัก จั่ว เขาจะขอไปแล้วพี่น้องจั่ว มาต่อด้วยไก่
น่ะ
มาคำแรกคำโตโต
มันเบาบ่ออกพี่น้อง
ข้าวเจ้าหอมมากมาก มาต่อด้วยผักสลัดมาคำโตโต อร่อย อยากอยู่พี่น้อง
ผักสลัดข่อยเขาก็บ่มักปานใด มัน แซ่บอยู่แหละ มันเด้อบ่มักปานใด
น้ำจิ้มหน่อยนึงมาคำโตโต
คมๆฉันใหญ่นมนำใจมักได้ไง
ใส่กรอก
บ่มักนี่บ่มักคมพี่น้องบ่มักผักพี่น้อง
สีเหลือง
มันคม
คนบ่มักกับคนมักพี่น้องเอ้ยมันแตกต่างกันเลย
จะมักบ่คม อ่ะ
มัก
ฮ่าสุดยอด
ผักกระเดาเนี่ยรับเลยกลมมันกลมนะ
แล้วก็เรา
จักเด็ด ผักกระเดา
จะ
ฮะ
กินดิบได้
จะไปจักที่ผักกระเดาวันจ้ะ
กินดิบใจกินดิบใจดอก
งานผักกระเดานะ กินดิบก็ได้มันไม่เป็นดิบอยู่แล้ว
มันเป็นไงลองไหม
มันเลย
ของไปของมันเนาะพี่น้อง
เอาให้แน่ในนึงอีต้น หยอกซื่อๆเลยพี่น้องเอ้ย
ใจดี หนังลูกชิ้นอันนี้นะ
เข้านี่ห่อเลย โอ้เด็ดยั่วพี่น้อง ห่อเข้าจับเต้าแบบนี้เลย อันนี้เลยแต่มาต่อใส่น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม มาปิดด้วยผัก คำโตโต อร่อย
เอาพี่น้องสำหรับคลิปน้องใจก็
เอาอีกคำนึง
ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้มันจะขึ้น8 วิเดี๋ยวน้องใจก็ลง YouTube ก็ได้พี่น้อง ถ้าพี่น้องก็น้องใจพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหมดสมุทุกคนก็น้องใจเว้า ไวก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ สำหรับนี้น้องใจขอลาไปก่อนเด้อน้องใจก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องน้องสมใจปุรินพี่น้อง น้องใจพูดผิดพลาดประการใด <laughs> ตกใจ เธอก็ไปพี่น้อง น้ำใจแบบอันนั้นเลย ลืมเลยพี่น้อง อ่ะพี่น้องลงพี่น้องเนาะเอาสบายดีพี่น้องบ๊ายบายพี่น้อง